ร่วมงานกับซุปตาเกาหลีด้วยเป็นไงบ้างคะ
โอ้ยใช่ครับใช่ครับวันนี้เดี๋ยวน่าจะสวยมากครับ
ได้เจอยังได้เจอยัง
น่าจะสวยมาก
ยังยังยังไม่ได้เจอครับแต่น่าจะได้เจอเร็วๆนี้แหละครับ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ผมก็ตามดูตั้งแต่ตอนที่ลงเครื่องมาที่ไทย
อ๋อเป็น fanboy เหรอเป็น
อ๋อแล้วได้ดู
ละครเขาไหมคะละคร
fanboy อย่างเงี้ยเหรอ
ได้ดูครับได้ดู
เป็นไงบ้างคะความสวย
สวยสวยละลายอยู่แล้วครับ
เออ
ต้องรอวันนี้ครับ
อืม
ติดตามทุกผลงานของเขาไหมคะ
อยาก ก็ครับผม
อ่ะแต่เจมส์ก็หล่อละลายนะคะวันนี้หล่อละลาย
ก็คงไม่หล่อมากครับผมก็
มี <laughs> มีความเกาอยู่นะคะวันนี้
อ่ะอัปเดตเนาะแล้วค่ะเป็นไงบ้างคะทำมา
หล่อครับ
อ่ะทำทำ
หากินละครละครอะไร
ครับ อ๋ออัปเดตการงาน
อะไร
ช่วงทำอะไรอยู่ตอนนี้
ช่วงนี้ถ่ายแต่ละครครับผมแล้วก็มีงานอื่นเล็กน้อยอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ถ่ายอยู่สองเรื่องครับแต่คิดว่าปีต้นปีหน้าน่าจะได้ดูเรื่องหนึ่งครับแล้วก็กลางๆปีหรือว่าปลายปลายปีก็ได้ดูอีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องแรกก็น่าจะเป็นมาตาลดาครับใช่ครับไปดูก่อนแล้วก็มีเรื่องโลกหมุนรอบเธอครับ
น่า มาตาลาดาน่าจะได้ดูก่อน โลกหมุนรอบ
เป็นช่วงที่เหมือนกลับมาถ่ายละครคู่กันด้วย
เจ็ดวันคิวแน่น
ครับ ใช่ก็เป็นเป็นเป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆครับเรื่อยๆใช่
อืม
ทริปทริปคนดีที่ไหนล่าสุดได้ไปลง
ก็
สระว่ายน้ำกับเขาไหมคะ
อ๋อ อ๋อที่เขาไปสระว่ายน้ำกันรอบนั้นไม่ได้ไปด้วยครับไม่ได้ไปด้วย
เพราะว่า
ตอนนั้นคือเขาไปแล้วผมก็นี่แหละครับง่วนง่วนเชียงอยู่กับการถ่ายละคร
มันเชียว
เฉียงอดดูเลย
คิวคิวคิวเป็นยังไงคะตอนเนี้ยยังสามารถไปถ่ายได้อยู่ไหมหรือจะจบที่ อี พี ไหน
ตอนนี้ล่าสุดก็มีคิวถึงเที่ยงคืนมาแล้วครับใช่แบบเริ่มถ่ายเที่ยงคืนอะไรเงี้ยเริ่มมาละเริ่มมาละ
คือคิวจะว่างกันช่วงนั้น
ปัญหาก็เกิดจากผมคนเดียวนี่แหละครับ
เอ่อ
เออ
ผมต้องขอโทษด้วย
อะไรอย่าง
เอาแล้วแขกเราแขกแขกรับเชิญที่จะต้องมาแบบ กับเที่ยงคืนกับเราด้วยเหรอ
เออยังไงอ่ะเออ
ไม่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 ครับ
เออ
แขกรับเชิญเขาก็จะโอเคแต่ว่ามีอันที่แบบแทรกๆมาอะไรเงี้ย
อ่า
ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มต้นเที่ยงคืนละ
วางไว้ไหมคะว่าจะซีซั่นนี้จะไว้กี่ อี พี ดีอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้คุยกันครับว่าสรุปว่าจะวางวางกันไว้สักเท่าไหร่
คือมันต้องมันต้องดูเรื่องอะไรเรื่องคิวเป็นหลัก
คิวเป็นหลัก
ก็คิวแหละคือจริงๆทุกคนมันก็ได้แหละครับใช่
เออ คือทุกคนมันก็ได้หมายถึง
ก็ยก
ติดติดที่เรา
คนอื่น
ใช่ติดคือคือคือผมก็เกรงใจทั้งสองฝ่ายอะไรเงี้ยคือละครเราก็ไม่ได้อยากแบบไปขอมากอะไรเงี้ยครับแล้วคิวนั้นเราก็จำเป็นต้องมีอะไรเงี้ยครับแล้วมันก็มีงานอื่นๆอีกที่เราต้องขออะไรเงี้ยเราก็เลยแบบพยายาม balance ให้ให้มันดีที่สุด
รายได้มันคุ้มค่าเหนื่อยไหมรายการนั้นอะ
ครับ ทำเอาความสุขครับ ไม่แน่ใจว่าคนดูมีความสุขไหมนะครับ
แต่คนทำมีความสุข
แต่ว่า
เดี๋ยวนะเรามีความสุขเนอะอยู่อยู่อย่างนั้นนะเนาะ
เออ
แต่มันก็ตลกดีนะเวลาอยู่ห้าคนคือมันไม่ใช่แค่บรรยากาศตอนถ่ายไงหมายถึงว่าคือหลังถ่ายมันก็เหมือนกับเข้า concept แบบเพื่อนมา hang out กันอะไรเงี้ย
เออ
เป็นอย่างนั้นได้
เหนื่อยกว่าถ่ายละครไหมคะ
เหนื่อยกว่าครับแทบไม่ได้หลับได้นอน
เดี๋ยวนะทำไมอ่ะ
เพราะว่า เพราะมันเล่นเต็มมากอ่ะ
เล่นแรงครับ
เออ
เลือดตกยางออกกันหมดนะครับ
เออ
เออเพราะว่าบางบางเทปมีแบบตีแบบใช้อุปกรณ์
ใช่
ไม่ธรรม
เจ็บนะครับ
แล้วแต่ก็เลือกที่จะเล่นกันเอง
เอ้ยเดี๋ยวนะเจ็บจริงใช่ไหม
เจ็บเองครับอะไรนะ
เลือกที่จะเล่นกันเองแบบนั้น
ใช่เลือกที่จะเล่นกันเองครับ
เออ
คือมัน
เป็นโรคเป็นโรคจิต
อ๋อ
คือไม่ได้มีผิดคิวว่าแบบเอ้ยไม่ตี
ไม่มีครับคือตั้งใจ
ตั้งใจให้เป็นแบบนั้นก็คือทำทำสนองนิดไม่ได้ว่าจะขาดทุนอะไรก็ช่างมัน
ตั้งใจตีกันแรง ใช่ครับก็เล่นเอาสนุกสนุกกันแหละ
เออ
แต่ว่ามี unseen เยอะมาก
แต่พี่พี่พี่
ครับ
unseen
อันซีนในรายการเหรอ
เซ็กซี่มีไหม
อ๋อ ไม่มีไม่มีไม่มีครับไม่มี
เขาอดดูไปเลยสินะ
โอ้โหครับผม
แต่แต่ช่วง
มีมีมีในละครหนักครับในละคร
แต่ช่วงนี้ก็คือถึงคิวจะแน่นแต่ก็มีเติมความหวาน
ครับผมก็มี
คุณรู้ใช่ไหมคะว่าคุณ
เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นคะ
ดูแล้ว
ตอนแรกผมไม่รู้ผมไม่รู้ว่าวันนี้มีนักข่าวด้วย
ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจคะ แต่รู้ว่าตัวเองออกงานอยู่แล้ว
แต่ผมก็ลั่นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
อาใจมันเรียกร้องยังไงคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไง
จริงๆผมเพิ่งมารู้เมื่อตอนบ่ายๆนี่เองครับ
เออเออ
แล้วผมก็คิดในใจว่าเอ๊ะผิดวันหรือเปล่าเนี่ย
เอาจริงๆมันมันถือว่าเป็นรูปคู่รูปแรกใช่เลยใช่ไหม
ใช่ครับถือว่าเป็นรูปคู่รูปแรกครับ
เออ สิ่งความตั้งใจที่อยากจะลงคือยังไง
จริงๆมันก็น่ารักดีคือหมายถึงว่าคือแบบได้มีโอกาสถ่ายกันแล้วก็พอพอก่อนลงว่ามันมันคือผมก็เห็นว่ามันน่ารักดีแหละเราก็เลยอยากจะลงไว้อะไรอย่างเงี้ย
อะไรที่ทำให้เจมรู้สึกว่าโอเครูปถ้าเปิดตัวด้วยรูปนี้อะไรเงี้ยเพราะถ้าพูดตรงๆคือเจมไม่ไม่เคยลงเลย
อ๋อจริงๆมันนับว่าเป็นการเปิดตัวใช่ไหม
ถ้ามีหัวใจสีแดงขนาดนั้น
อยาก official ไง
อ๋อ อ๋อเชียวก็ เออไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าคือผมว่ามัน คือมันสบายใจด้วยแหละคือหมายถึงว่าในจุดที่แบบอยู่ตอนนี้ในทุกๆอย่างอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันมันโอเคที่แบบที่เราจะจะลงเล็กน้อยอะไรเงี้ย
เราบอกเขาก่อนไหมคะว่าจะลงรูปนี้
ก็ได้คุยได้คุยครับก็บอกเขาก่อนเขาชื่นใจไหมเขาชื่นใจไหม
คิดเลือกไหมคะว่า
เขาชื่นใจนะ
คิดนานไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
คิดนานไหมแบบลังเลมีความลังเลไหมว่าแบบจะลงดีไหมอะไร
รอบนี้ก็ มีคิดบ้างครับแต่ว่าไม่ไม่ได้ลังเลขนาดนั้นว่าแบบ คือไม่ได้ถึงกับเด็ดดอกกุหลาบแบบลงไม่ลงอะไรเงี้ยไม่ได้ถึงขนาดนั้น
เออ ไอ้ที่คิดที่บอกว่าคิดคือคิดหมายถึงอะไรอะคะ
คิดคิดอะไรอ่ะเออ
หมายหมายถึงว่า
ไม่ที่บอกว่าคิดคิดนานอะไร
คิดแคปชั่นหรือยังไง
อ๋อหมายถึงว่าคือในในสมัยก่อน
อ่าที่ไม่รูปเนี้ยรูปเนี้ย
ตอน ที่ไม่ใช่รูปเนี้ยเออ
รอบนี้รูปนี้เหรอ
เออ
ที่ถามว่าคิดทำไม
ที่บอกว่าเออที่บอกว่าคิดคิดเหมือนกันว่าจะลงดีหรือไม่ลงดีหรืออะไรอ่ะ
เออ
อ๋อคือเราคือเราก็ไม่รู้ว่าลงไปแล้วมันจะเป็นยังไง feedback จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็มีแบบคิดคิดเผื่อตรงนั้นไว้บ้างอะไร
อ่า
แต่ก็ตัดสินใจที่จะลง
ใช่ใช่
แล้ว feedback ที่กลับ
แสดงเออ
แล้วแล้ว feedback ที่กลับมามันเป็นยังไง
ลง story ไง
เออ
เราก็เลยยังไม่ได้เห็นมาก
แต่มันเป็นข่าว
ไปอ่านใน direct ค่ะ เดี๋ยวพี่เอาคอมเมนต์พี่ให้อ่าน
เออเอาไหม
เพจพี่
เห็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเจมเมื่อกี้เจมพูดว่าเจมเพิ่งมา
เขาบอกว่า
ส่วนส่วนใหญ่จะดีหรือไม่ดีครับเนี่ย
รู้เนาะ
น่ารักเขาบอกว่าน่าร
น่ารั
อ๋
ัก
ก
อขอบคุณมากครับ
อ๋อแสดงว่าที่เลือกลงใน story เพื่อที่จะเลี่ยงคอมเมนต์ด้วยปะ
ไม่ไม่ถึงกับจะเลี่ยงหรอกแต่ว่าเราแค่แบบค่อยๆแบบว่าทำให้เราแบบทุกคน
อ่า
สบายใจกัน
ไม่แท็กตื่นไม่แท็กตื่น
ไม่แตกตื่นไม่แตกตื่น
แล้วหลังจากนี้จะเห็นบ่อย
ดูแบบน่ารักกรุบกริบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
หลังจากนี้จะเห็นเพิ่มขึ้นไหมครับจะปล่อยมาอีกไหม
ก็ต้องรอดูวันและเวลาและโอกาส
อ่า
รูปคู่เยอะไหม
รูปคู่เยอะไหมเหรอ
ที่มีในถึงมือถือ
ก็ไม่เยอะมากนะ
แต่แต่แต่ถ้าเปิดตัวด้วยรูปขนาดนี้แล้วอะรูปต่อไปมันต้องมันธรรมดาไม่ได้
ไม่เยอะมากเราก็ เฮ้ย คือยังไงมันต้องแบบไม่ธรรมดาเลยเหรอ
ควงแขนควงแขน
มันก็เป็นแบบธรรมดาก็ได้
อ๋อ
คือมันไม่จำเป็นว่าต้องเปิดรูปนี้แล้วเปิดรูปธรรมดาก็ได้
แต่ไม่ได้ แต่ไม่ได้แบบเป็นวาระครบรอบอะไรสำคัญอ๋อ
ไม่มีไม่มีครับคือ
ถ้าถ้า ค่ะเอาบอก
ไม่เอาโทษครับไม่มีวาระสำคัญ
อ๋อ
ถ้าคือถามถึงแซวว่าแฟนผมน่ารักจังไหมครับ
อืม
แม่มีทำแบบ คนละเพลง
แฟนผมน่ารักไหมคะ
เออ
เออมีไหมมีไหม
อะไรนะ
หมายถึงว่าอะไรนะครับ
เป็น feel แบบว่าแฟนผมน่ารักจังเลยครับมีไหมคะ
คอมเมนต์ในนายเอ็นเป็นยังไง
ก็มีนะครับ มีมีบ้าง
แต่ว่าเพลงของโบก็ใช้ได้
จริง
เพลงของโบก็ก็ใช้ได้ครับใช้ได้
ๆจริงจริงๆเพื่อนเพื่อนมีไดเรกมาแซวไหม หมายถึงแบบคนที่แบบ
ส่วนใหญ่
ไม่ได้เปิดอ่าน
ส่วนใหญ่
เปิดอ่านอยู่แล้วเนี่ย
เคยอ่านบ้างครับแต่ส่วนแต่แต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะส่งแบบอิโมจิมาเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อีโมจิเป็นแบบไหนคะพี่เจมส์
ยิ้มบ้างไฟบ้างหัวใจบ้างอะไร
เดี๋ยวนะไฟใครส่งไฟ
ไม่รู้ว่าจะเผาผมหรืออะไร
ใคร
ก็มีบ้าง
ขอเอ่ยชื่อหน่อยว่าใครเป็นคนส่งไฟให้คุณคะ
ก็เชิงบวกอยู่
มีมี มี
เออนี่ไงเขาก็ชมว่าน่าร
โดนแน่นัอนต่อจากนี้โดนเผาคนดี
ก
ครับผม
ที่ไหนแฟนผมน่ารัก
ครับ โดนเผาแน่นอน
อ่ะจริงๆรูปนี้ส่งให้เขาเลือกก่อนไหมคะว่าเออเราจะลงรูปนี้หรือว่ามีหลายรูปที่ถ่ายมา
ก็ให้เขาดูก่อนว่าจะลงรูปไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาคือเขาจะได้แบบมั่นใจได้
ดูว่าเหมาะสมหรือดูว่าเขาสวย
ดูว่าเหมาะสมหรือดูเขาสวย
<laughs> ที่เขาเลือกอ่ะ
ก็ ก็ก็ต้องดูที่เขาสวยไปก่อน
อ่า
รูปที่เราเลือกกับรูปที่เขาเลือกอันเดียวกันไหม
ผมบอกว่าอ่ารูปรูปไหนก็ได้เลย
เจ็บ
เราไม่มีรูปในใจหรอว่าแบบเอ้ย
มันน่ารักทุกรูปเลยครับ
เออคือน่ารักหมายถึงอะไรหมายถึงรูปหรือหมายถึงเขา
อ่ะเดี๋ยวนะ
หมายถึงผม
เอ้ย
เอาฉีก
เริ่มใจฉีกเริ่มใจฉีก
หลาย เนี่ยหลายคนก็เดี๋ยวจะยกว่าเป็นคนข้างรักอีกไง
เริ่มใจฉีก อ๋อจะให้จะยกให้แล้วเหรอครับ
เออเอาไหมเอาไหมรับได้ไหมรับได้ไหม
มามาแบบเบา
รับไหมตำแหน่งนี้รับไหม
ๆรับได้หมดครับหรือว่า
รับได้
คือ
ไม่รับก็ได้มาแบบกุบกิบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
คือแก๊งนี้คือเขาจะแบบไม่ธรรมดาใช่ไหม
เหลือพี่เกด
<laughs> คนดีที่ไหนคือเวลาที่เออเขาจะต้องแบบเลเวลความข้างรักมันจะต้องยอมกันไม่ได้หรอ
เออยอมกันได้นะผมแบบผมไม่ซีเรียสผมแบบ
เออ
น่าน่าน่ารักอยู่ในใจ
ถ้า เออถ้าให้จัดลำดับเราจะอยู่ลำดับที่เท่าไหร่คะ
ความคลั่งรักเหรอครับ
เออ
อืม ผมว่าก็ไม่น่าน้อยหน้าอยู่แต่ได้พอได้พอได้
เดี๋ยวนะ ไม่น่าน้อยหน้าคืออะไรสองคนสองคนแรกก็น่า
คือ คือไม่แน่ใจไงไม่แน่ใจว่าแบบแต่แต่ละคนมันคลั่งรักขนาดไหน
เออ
คือถ้าเกิดผมไม่ที่โหลก็ผมก็นำได้
อ่ะปกติปีใหม่
ดูตามหน้างาน
ปกติปีใหม่มีทริปเที่ยวแต่ปีนี้จะไปเที่ยวไหมคะ
ครับ ปีนี้ยังไม่ได้ plan เลยครับ
อืม
ตอนนี้พยายามเคลียร์เคลียร์คิวเคลียร์คิวตอนสิ้นปีให้ให้เสร็จเพราะว่างานมันเริ่มกลับมาแล้วมัน
อืม
มันแน่นหน่อยครับ
อืม
คือคิวละคร
เอาเอาเอางานก่อน
ใช่ใช่คือมีงานอื่นด้วยแล้วก็มีงานละครด้วย
อ่ะถามเรื่องบ้านหน่อยสิ บ้านเป็นยังไงคะเห็นว่ามันเลทล่า
มันไปถึงไหนแล้วคะ
ครับผม
ครับผมพี่ยังไงครับ
ยังไงคะ ที่โพสต์ใน story เหมือนกัน
ก็
ทำไมมามา
ครับ
มาพร้อมการถอนหายใจคืออะไรคะ
อ่ะอ่ะ
มันก็ยากอยู่เลยครับ สำหรับบ้านนะครับ คือมันคือมันก็คือมันก็ใช้เวลาแหละครับแล้วก็มีแบบมีปัญหาอะไรทั่วไปคือก็เหมือนที่เขา spoil กันไว้แหละครับคือถ้าเกิดว่าทำบ้านก็ส่วนใหญ่ก็จะมากับบานแล้วก็ในเรื่องของ
บาน นาน
ราคาแล้วก็เวลาด้วยอะไรเงี้ยเวลาก็จะไปเรื่อย
ของของเจมนี่ไปเท่าไหร่ละคะความบานนะคะ
ๆเวลา อ๋อบานก็
บานกับเวลาเนี่ย
เยอะเยอะเยอะอยู่ครับประมาณ
ทำบ้านไม่นานแน่นะวิ
หัวจะปวดเหมือนกัน
โอ้โหจะปวด
จริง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 ๆกำหนดมันจะต้องเสร็จเมื่อไหร่
จริงๆก็คิดไว้ว่าแบบ สองปีอะไรเงี้ย
อืมมันเลยมาหรือยัง
สองปีกว่าแล้วครับ
กว่าเอง
เออแล้วต้องให้ limit ไหมคะว่าจะต้องเสร็จภายในเมื่อไหร่
ก็ limit คือผม limit ตั้งแต่แรกแล้วครับ
เออแต่มันไม่ได้
แต่มันก็เกิน limit มาตลอดครับ
ก็รอต่อไป
ก็ต้องรอต่อไปครับก็ค่อยๆทำตอนนี้
แต่ไม่เจอปัญหาแบบผู้รับเหมาโกงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
ครับคือเจอหรือไม่เจอ
เหมือนมี
ไม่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 ได้เจอครับ
เรียบร้อยขอบคุณนะคะ ว่าพิรุธเลยเจมส์
โอเค
นิดนึงนะสอง โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ